พี่คิดว่าพี่เนี่ย คือส่วนหนึ่งของมหาลัยธรรมศาสตร์พี่คือ ครอบครัวหนึ่งที่อยู่ในมหาลัย การให้ที่ไม่มีคำว่าสิ้นสุดพี่คิดคำคำนี้จริงๆนะเพราะว่าก็คือสิ่งที่เราทำนี่แหละเราแค่ได้เห็นน้องอ่ะมีแววตาที่สดใสได้เห็นน้องๆได้รับการช่วยเหลือหรือมาทานอาหารเราทานข้าวอิ่มจบไปมีหน้าที่การงานที่ดีมีครอบครัวที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีความรู้สึกเรามีความสุขสุขทางใจ ร้านน้องแอมเป็นร้านข้าวแกงค่ะข้าวแกงขายอยู่ในมหาลัยธรรมศาสตร์นะคะขายมา 33 ปีแล้วค่ะแล้วก็เราอยู่ในนี้จนเรามีความรู้สึกว่าเราเป็นเลือดเนื้อของมหาลัยเราดูแลนักศึกษาค่ะน้องๆค่ะ น้องแอมนี่เป็นหลานสาวคนแรกค่ะเป็นลูกของพี่ชายเราได้รับคัดเลือกให้เข้ามาขายอาหารในมหาลัยค่ะพอเราได้รับคัดเลือกเราก็เลยต้องมาตั้งชื่อร้าน ซึ่งเราก็มองว่าหลานคนแรกแล้วเราก็แบบว่าเป็นที่รักของครอบครัวก็เลยเอาชื่อหลานนะคะมาตั้งเป็นชื่อร้านน้องแอมค่ะ แม่กับยายอะค่ะเป็นคนที่สอนพวกพี่ตั้งแต่เด็กเวลาพี่ๆมาซื้อข้าวอะ ให้ดูนะว่าพี่อะข้าวพอไหมเริ่มแรกอะค่ะคอยถามพี่เพราะว่าบางคนทานข้าวมากข้าวน้อยเราต้องคอยถามมันก็จะเจอกันทุกวันเลยเพราะว่าสมัยก่อนธรรมศาสตร์ยังไม่ได้มีโรงอาหารเยอะค่ะมีแค่2โรงอาหารเราก็จะเจอกันบ่อยๆทุกมื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเกิดความผูกพันกันเวลาน้องๆกลับบ้านก็จะเอาของมาฝากแค่เรามีความรู้สึกผูกพันกันตรงที่ว่าเราใส่ใจเขาเวลาเขามาทานข้าวคอยถามเขาว่าข้าวพอทานไหมทานอะไรเพิ่มไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางคนเขากลับยังเหลือก็มาเพิ่มข้าวเราก็เพิ่มให้โดยที่เราไม่ได้คิดเพิ่มเราก็มองว่าเป็นครอบครัวค่ะเขาไม่อิ่มเนาะกับข้าวเขายังเหลือหรือบางคนเขาก็ขอใส่กล่องให้หน่อยเพราะว่าผมทานไม่หมดเสียดายข้าวอร่อยกับข้าวอร่อยอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะข้าวพอไหมคะ
พอครับผม
ก็มาจากข้าวพอไหมเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเราถามน้องว่าน้องคะข้าวพอไหมเขาบอกเพิ่มให้ผมหน่อยนะครับวันนี้ผมทานข้าวมื้อเดียวมันเป็นประโยคที่เราเริ่มสื่อสารกันนะคะสมัยก่อนแม่จะยืนขึ้นขายด้วยคนเริ่มแรกเลยที่ได้สัมผัสก็คือ น้องนักศึกษาอันนี้ขออนุญาตนะคะเขาเรียนคณะแพทย์แล้วเขามาซื้อข้าวกับแม่สมัยก่อนพี่ขายอาหารตามสั่งด้วยเขาถามว่าถ้าผมไม่ใส่เนื้อสัตว์ป้าคิดเท่าไหร่ถ้าผมเอาแต่ผักแม่เขาก็ถามว่าทำไมล่ะลูกทำไมหนูทานอย่างนี้อันนี้พอแม่เขาเริ่มคุยเขาก็น้องเขาก็เล่าให้ฟังอะค่ะว่าเขาเป็นนักศึกษา คณะแพทยศาสตร์แล้วเขาก็ต้องส่งตัวเองเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแม่เขาก็เลย บอกว่าเอ้ยถ้างั้นมาทานข้าวร้านป้าสิป้าให้กินเขาบอกมีด้วยเหรอครับแม่บอกมาเถอะมากินเลยมากินที่ร้านป้าจะกินกี่มื้อก็กินไปกลับมาก็มาคุยกับพวกพี่ว่าเออเนี่ยแม่มีน้องคนหนึ่งนะแม่อยากให้ทุนเขาให้เขามากินข้าวที่ร้านเอกหญิงแอนว่าไงตอนนั้นนะคะเราก็บอกอุ้ยดีสิแม่หนูก็ไม่รู้ว่ามันยังมีน้องๆที่ยังต้องการความช่วยเหลืออย่างนี้ก็เลยเริ่มให้ค่ะพอเริ่มให้ก็คือเริ่มตั้งแต่ปีที่เริ่มขายเลยอะค่ะแล้วทีนี้ก็ให้มาตลอดทีนี้พอมีรุ่นพี่ก็มาฝากรุ่นน้องซึ่งบางคนก็ถามว่าต้องทำยังไงถึงจะได้ทานข้าวร้านน้องแอมพี่หญิงก็บอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลยแค่มาแนะนำให้แม่พี่รู้จักให้พี่รู้จักนะแล้วก็มาทานกัน เราก็สังเกตเอาอะค่ะอย่างสมมุติบางคนเคยกิน2อย่างหรือ3อย่างหรืออย่างเดียวอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มมองแล้วว่าน้องเป็นยังไงน้องกินทำไมวันนี้น้องทานอย่างเดียวล่ะอะไรเงี้ยหรือว่าบางคนซื้อข้าวหน้าร้านเนี่ยค่ะขออนุญาตนะคะทานแต่หมูยอกับข้าวเปล่าซึ่งมันก็เป็นราคา20 บาทแล้วพี่แอนเขาถามว่าไม่หิวหรอทำไมทานอย่างเดียวล่ะก็คือใช้การพูดคุยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เล่าว่าผมเอาเงินไปลงทะเบียนหมดแล้วครับพี่วันนี้ผมก็เลยต้องทานแค่นี้พี่แอนก็บอกพี่หญิงพี่หญิงก็เดินมาหาน้องว่าเออมาทานที่ร้านไหมที่ร้านพี่แม่เขามีทุนนะจะได้เอาเงินตรงนี้เก็บไว้เพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการเรียนหนังสือหรือซื้อของกินของใช้หรือขนม มีน้องๆบางคนที่เราให้ทานอาหารเงี้ยค่ะเขาก็จะมาทำงานมาขอทำงานบอกว่าให้หนูมาช่วยหั่นผักล้างของไหมคะเขาก็เกิดความเกรงใจค่ะ ใช่แล้วแม่เขาก็บอกว่าไม่ต้องหรอกลูกแค่หนูตั้งใจเรียนเอาสติปัญญาไปเรียนหนังสือกินให้อิ่มป้าก็พอใจแล้วป้าก็ภูมิใจแล้วลูกหนูไม่ต้องมาช่วยป้าเลยงานทุกอย่างทางร้านเนี่ยป้าพอป้าทำได้อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีเงื่อนไขใดๆ
ไม่มีค่ะไม่มีเลย จะบอกว่าพี่มาจากศูนย์เลยก็ได้ค่ะบ้านก็มาเช่าเขาอยู่มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีภาระแต่เรามีความรู้สึกว่าเราอยากช่วยน้องแล้วเหมือนกับน้องๆก็ให้ความเมตตาน้องก็จะมาอุดหนุนที่ร้านเราก็ขายดีเหมือนกับเราได้ช่วยเพื่อนเขาเขาก็มาช่วยเราพอเราขายดีเราก็มีพลังอะค่ะการให้ที่ไม่มีคำว่าสิ้นสุด พี่คิดคำคำนี้จริงๆนะเพราะว่าแค่ได้เห็นน้องอะมีแววตาที่สดใสน้องพิการตากินข้าวต่อไปรถไฟแล้วเขามาทานข้าวหน้าร้านแล้วเขาก็หัวเราะกันเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีความรู้สึกเรามีความสุขสุขทางใจตอนนั้นเราคิดว่าเราอยากช่วยเหลือแต่พอน้องที่จบไปจบการศึกษาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีโอกาสมาหามากราบมาไหว้แม่เอาของมาฝากพาลูกพาครอบครัวมาหาแม่มีโอกาสก็แวะมาหากันนะคะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออตรงนี้ทำให้เราเป็นพลังเราไม่ได้คิดเลยค่ะว่าวันนี้เราได้กำไรหรือว่ายังขาดทุนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีโอกาสได้ช่วยเหลือน้องเราก็ดีใจแล้วอะค่ะ แม่รักและผูกพันธรรมศาสตร์มากค่ะแม่รักมากแม่มีความรู้สึกว่าเรามีวันนี้ได้เรามีความสำเร็จในชีวิตเราได้เนี่ยก็คือน้องๆนักศึกษามหาลัยธรรมศาสตร์และเจ้าหน้าที่คณาจารย์ทุกท่านที่ให้ความเมตตาพี่คิดว่าพี่เนี่ย คือส่วนหนึ่งของมหาลัยธรรมศาสตร์พี่คือ ครอบครัวหนึ่งที่อยู่ในมหาลัยถามว่าณวันนี้ร้านน้องแอมยังคงทำอยู่ไหมทำต่อไปค่ะทำต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าการให้ไม่มีคำว่าสิ้นสุดจริงๆเพราะว่าเราให้แล้วเราก็มีความสุขแล้วเราก็เห็นน้องทุกคนที่ได้รับเนี่ยมีอนาคตที่ดีก็เลยทำให้เรายินดีที่จะทำอะค่ะ ขออนุญาตนะคะยินดีค่ะร้านน้องแอมค่ะเมนูเด็ดก็คือแกงเขียวหวานไก่ซึ่งแม่ก็ยังทำเองอยู่กับข้าวทุกอย่างค่ะเป็นรสชาติคนอยุธยาค่ะก็จะมีกะเพราเอ็นไก่ไก่กรอบที่น้องๆชอบนะคะยินดีนะคะถ้ามีโอกาสก็ขอเรียนเชิญนะคะขอบคุณมากค่ะ